สบายดีพี่น้อง
ตากล้องเอื้อยอยู่รถ
สบายดีพี่น้องมากินข้าวปุ้น
กินกระปุ้นหากินมะกล้วย
มันเผ็ด
ซาโบฝั่งลาวเพิ่นก็มาพี่น้องมากิน
ลุงดวงตัวหากันมาพริกซุป
ข้าวปุ้นอยู่ เฮือน
สร้างเป็นเนาะลุงดวงนี่
หวาน
อยู่เฮือนแม่น้องวิพี่น้อง
คอยกัด
แล้วก็
มาละคำละคำอยู่
สลาบ้านนอก
ผู้ถ่ายก็ยืนสูงใส่
นั่งลงลูก
นะ
แงนเบิด
มีชาวโบผังลาวเพิ่นมากินข้าวปุ้นนะ
มายับเข้ามาหน่อยแม่นาง
นั่งลงแม่เห็นว่าก็อยู่สูง
เออ
สบายดี
เห็นว่าก็ให้เบิร์นเอาอยู่บ่
พี่น้อง
เออให้เบิดไอ้
<laughs>
เอาไปกล้วยเนื้อเหนียวลง
สาวบัวพาเพิ่นก็มาคือกันพี่น้อง
ไปเอาแม่ถั่วนะลูกแม่ยังไง
อย่าไปลูก
เอามานั่ง
โอ้ย
ปุ้นทางหลัง
ไม่ใช่น้องน้องแพนด้าน้องอะไรนะ
เด้อ
เฮาเฮาแจกยังแล้วเฮาจังขึ้นมา
นี่บ่สองคนนี่บ่
หึ ไป
สองคนนี่บ่ลูก
บ่ลูกหลาเองน่ะผู้น่ะ
มื้อนี้สาวเมย์พามา
อันนี้นะลูกหลาน
อ่า ลูกกกเองจะอยู่ใส่
เจ้าแพงกระดอกกระดิก
สิบสิบสองปีแหละลูกกก
จัดงานอยู่บ้านนามงพี่น้องเพิ่น
หมุนลงเอา
เพิ่นใกล้เคียงกัน
เอาเด้ย
กินข้าวปุ้นพี่น้อง
ว่าได้หยินลงดินลงดอน
สบายดีสาวพอง
สบายดี
โอ้ยสบายดี มามากิน
แดดแห้งเนาะ แดดแห้งส่องหน้าส่องตาบ่เห็นหุ่งพี่น้อง
เดี๋ยวเอาให้
จ้า
พ่ออยู่บ่ลูก
เอาน้อยหนึ่ง
เออ
เพิ่นจะกินบ่เบิด
บ่าวดวงเพิ่นก็นั่งสูงสูงพี่น้องพูน
เอามาตื่มเลยนะ
จนบ่เห็น
เพิ่นยืนเป็นตะเวนอยู่
ยืนเป็นอัน
ยืนบังแดดให้
<laughs>
อันยืนเป็นอันยังเกาะ นายแบบ
เอามาตื่มเลยนะบ่ตื่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปให้เพิ่นยิบก่อนเดี๋ยวมาตืม
เนี่ยพ่อพ่อพา
เอาละ
มามาพี่น้องกินกำลัง
เขาจะบ่ทายเอาเพิ่นบ่ ก่อนเพิ่น
ซาโบเพิ่นกำลังสิลงมือพี่น้อง
กินบ่ลูก
ถ้าซ่อมเบิ่งเด้อว่าซาโบเพิ่นสิ
กินอยู่ มาพี่มี
กัดหมักพริกจักหน่วย
ดวงอันบันทึกวิดีโอให้หน่อย
มาพี่ลูก
แต่ว่า
เอาไปล้างให้แม่เด้อ
บ่เห็นบ่เห็นนางอัน
นี่แน่หลัง
นาง
เฮาจะบ่มีทางไปเดี๋ยว
ยับเข้าไปหากันอีก
ยับเข้ามา นั่งห่างเลยกินได้จังหน่อย
แม่เขาจะไปทางไหนเดี๋ยว
มาจะมา
โอ้ยกินโลดลูกกินโลดนั่ง
นั่งกินได้ไหนลูก
ได้บ่
กินลง
มีผู้สิกินข้าวปุ้นพี่น้อง
กินกินลงกินลง
แต่เนี่ยมาบ่หนังบ่เห็น
มาบัดนี้พี่น้อง สาวพองอันต้อนรับสะโบกินข้าวกินน้ำ
ออก โอ้ยเห็นอยู่บ่สบายดีพี่น้องอำปวดมาแต่ห้อง
บังปลาซ้อนนะลูก
เออ
อันตูดมาอีกน้อยนึงค่ะ
บังปลาซ้อน
เป็นหยัง
เออยับเขา
เออ
เออเอากล้องยับออกไปให้แล้วเอายับออกไปมันอยากเห็นบ่ทุกคนตูดให้ในซ้อนกล้องสิลบแล้ว
ขามาเสียนี่ เออบ่วงค่ะ
ได้
มีผู้เหรอเอาบ่วงมาไว้
ตูดออกไปกันอยากเห็นหลายคน
แพนด้าเอ้ยมาเอาเนี่ยลูก
เอียงกล้อง
เอากิน กินแล้ว
เอียงขากล้องปุ๊บ
เอาเขาเมียนตารางรถกันเฮ้ย
ตูดให้มันเหี่ยงมาทางบ่บ่ต้องแป้งมันน่ะ
แซ่บบ่แม่น้องวิ
ตูดให้มันเอียงมา
แซ่บแต่ลุงดวงน่ะตัวหากันมาปิดซุกมือ
บ่
<laughs> ลุงดวงลุงดวงอันตัวให้การหมักพริกเพิ่นว่าเผ็ดแห้งเพิ่นว่า
สายสาย เบิ่งเบิ่ง
หนังบังปลาโซนรถบ่ลูก
ต้องแป้งแป้ง ต้องให้เจ้าของกล่องแป้ง
ไปใส่มีผู้เจ้าไปใส่ เจ้าก็อยากมานั่งนี่
นี่
โอ้
แป้ง
ออกนอกแล้ว
ย
แป้งแห้ง
ปลาซ้อนเอ้ยให้ร้านไปแน่ จังหน่อยเป็นตาขวมใส่หัวปลาซ้อนให้ดิ
เจ้าสิเอาบ่ข้าวปุ้น พี่ดา พี่ดาเอาบ่ข้าวปุ้น
เพิ่นเพิ่นอยากผ่านนะ
ไปเลยลูก ยังมาอีกอ่ะ
เออ เอ้าลูกเจ้าคือติดใจกับอาจารย์ดูเออ
โอ้โหเหลื่อมตา
คนนี่กูได้จ้ะ ลูกเฮา
ข้อยกำลังสิกินพี่น้อง อาหารการกินกะ
อ่ะกินกินบาดนี้มาพี่น้องมามา
มี
เอาเลยเอาเลย
กิน
มีข้าวปุ้น
ยิ้มเอาเองไหน
กระปุ่นน้ำกัน
มีหยังก็เฮยลาบ
เออรับแดงรับเลือด
ลาบแดงลาบเลือดพี่น้อง
เจ้าก็สิกินบ่ข้าวปุ้นเนาะ
แล้วก็
รับเลือด
อันหยังก็อันนั้น
ดาดตีน
ลวนดาดพี่น้อง
อืม
ผักมีหลายอย่างพี่น้อง
มาเด้อพี่น้องมากินกระปุ่นน้ำชาบู
ถ้าเกิดบ่มีเหยื่อดอกมีแต่
ซาโบ
กินและยับเอาเลย
ซาโบซาโบเพิ่นกำลังเริ่มสิกินข้าวปุ้นพี่น้อง
เออ
กำลังสิลงมือเด้อพี่น้องเอ้ยมามามา
หากลงมือเดียวพี่น้อง
แล้วแหล่ประมาณนั้นว่า
เอาหน้ามาดื่มนะแม่
ด้วนอยู่ค่ะคือมิดอีหลีคือว่าไปบ้านเมียเพิ่นมาจ้ะ
เออ เออ
มาเด้อน้องยังน้อง น้องยังสุดาหลัดมามามา
จอย
สบายดี
สบายดี
บ่เห็นหน้าเพิ่นได้พี่น้อง
เห็นอยู่ตีสบายดีเป็นยืนสบายดี
จัก
สบาย
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
เซ็ตบอก
สบายดีพี่น้อง อันนี้กล่องปลาแววอันนี้กล่องปลาซอน <laughs> มีสองกล่องได้มือนี่ อาจจะไปกินนะเนี่ย
สบายดีน้องวีคนสวย
เอาเถอะ
เบิ่งแน่พี่น้อง
ปลาคอนยังหมูว่างปลาคอนนะ
อันน่ะพอเฒ่าสู้มา
อุ้ยมืดมืดเฮ้ย
กระเป๋าไทยกระเป๋าคอนบ่ สีแดงๆแม่นบ่
ดีเด้อพี่น้อง
เออ
เนี่ยปะตอน
โอ้สบายดีบ่าวไว้
เออ
มันมีลูกชิ้น
เขาไป
ร้อย
เขาไปติดตามให้ซื่อๆ
มามาลุง นี่ไอคอนทำมาเลย ไปเห็นงานโอ้ป้าปะย่อ
โอ้ยมืด
มามาป้า
ถ้าคิดว่าคนช่องคนนี่เห็นช่องเดียว
เอาเลยมา
ไม่รู้ว่ามีคนละสอง อันนี้
บอกไว้นะเออ
เด้อไปเอาเอาไปไปเอาก่อนเด้อนำ
ไปเอาก็เดินน้ำ
ไปเอานำก่อน
ตำปลาช้อนทะลุอ้าย
เออ
ซอดก็เมื่อยนั่งแล้วแหละ
ไปป้าลุงเขา คอนนั้นยังบ่มา
ทีมงานเพิ่นกำลังมาพี่น้อง
พอดีเอาสิลงไปอยู่วัดผา
สิพากัน
มาเด้อพ่อพี่เผา
ลงไปแจก
พอดีสิลงไปอยู่วัดผาไปแจกของ
น้ำ แจกของพี่น้องอยู่วัด
เอาว่าเก้าโมงครึ่ง
เดือดของแล้ว
เออ
ตำโทรศัพท์ซะลูก
ก็มึงเครื่องหรือบ่
แจก เออแจกมาป้า
หน้าจอของป้าคือเป็นจังซี่
ปิดปิดให้คอยได้บ่ไว้เดียว
เด้อป้าห่วย
มันคือใกล้แท้
โอ้เขาบ่ได้บันทึกซะ
สั่งว่าบ้านนั่นแหละก็ถึงนั่นแหละ
สบายดี
ปวด
สบายดีสบายดี
มาพอกินข้าว
ทีมงาน
มานั่งกันเนี่ยมานั่งเลย
ทีมงานสบายดี
หัวหน้า หัวหน้าทีม
ไว้ เอาถ้วยมาให้ลุง
จนแห้ง
มาบุญบานเพิ่นได้เหมือน ไปหน้าหน้าเนาะ
<laughs>
นั่งหน้าเนาะ
กินกับปุ้น
ว้าว
เชิญเชิญเชิญนั่งพี่น้อง
หาข้าวมาให้ลุงกินหน่อยเด้อไว้
มาแล้วจะกินข้าวแล้วเนี่ย มาเลย
ไม่ใช่ว่าน้ำหอมที่ชาม
เสียงยังเนาะ
มาเป้ไปมานั่งเลยเลย อัดสาม
ทีมงานมาเพิ่มอีกแล้วสองคนพี่น้อง
นี่ขับปุ่นเลย
ตั้งโทรศัพท์
ทีมงานสิลงไปแจกของ
ไปยับไป
ร้อย
ตอนนี้เป็นกำลัง
มา นั่งเลยร้อย
เริ่มทยอยมา
อ๋อฮารี่จะขึ้นมาแล้ว
พอยืนมาทาง
มารวม กันอยู่เพื่อนแม่น้องวีพี่น้อง
เอาไปลูก เอาไปทะเล
เอาได้ป่ะตัวนี้
เอาเขา
อยู่กระทา ยังแม่พาพาหายแป๊บนึง
ฉันลงวัด
เบี้ยจาน
มากับ จะได้แล้วไปมา
เนี่ย เจ้าหน่อยละ
ทำแล้วก็น่าจะมาอยู่บ่
มามา
มาแม่ขอบคุณน้องหวีได้ไหม
เดี๋ยว
เฮ้ยหนักเลยกองปูน
เอารถ
สมัครก่อนนะพี่น้อง เดี๋ยวไปพอกัน อยู่วัดพี่น้องไปแจกของพอกันพี่น้อง
เป้เป้เลย มามา นี่บอกขอบคุณเลย
โอ้ยมาหลัง
เออมามา
มีแล้วมีแล้ว
จะลงน้ำบ่ เออลง
ไปเอาแล้วเนาะ
อืม
ขนม
เอาเอาเอาบอลูกศิษย์เลย นี่ลุงเจ้าหายเอาบ่ ยังกับกินละบ้าน
เมียก็มา
นั่นนี่เพื่อนที่กัน คนนี้
น้องหวีจับตอนน้องพริก เอากินโอ้ไหนน้องเห็นบ่น้องหวีกินเลย ใส่ว่าว่าบเลย
เอาน็อตปูนลงไปเลย
กินแบบอร่อย
เอ๊ะ เอาตัวเขาสี่เลย ยาวๆเขาสี่ ราคาเล็กเลยที่ยาวกว่า
เอาเลย
เจ้าบัวพากินไปตาแสบแน่เจ้าน่ะ
เป็นเวลาจะแซ่บ
นางสอนคือบ่นางสอน
อันกินแล้วกินแล้ว
เนาะ
แซ่บเด้อกระปุด
แซ่บบ่แม่ป้า อันนี้
หิวเข่าวพี่น้องหิวเข่าว
แม่ป้ามาแต่สะพายเด้อพี่น้อง
เกี่ยวข้าวเพิ่นว่า
ผู้ใดจำปาสักผู้ใดเพิ่นบ่ได้มาใกล้เลย
อืม
เพิ่นมาไกลเนาะมาจากจำปาสักพี่น้องนี่นะ
กิ่งมาถึงนาโมงผู้ใดนี่ บ่ได้มาใกล้มาแต่ใกล้
เป็นจังไดเนาะ
ๆน้องปูเป้นี่มาแต่น้องแต่
แซ่บจะบ่ข้าวปุ้นบ้าน
แซ่บแซ่บ จังสีเลย
เพิ่นว่าแซ่บแฮงพี่น้อง
เอาตัวได้หน่อย